นิทานจันทร์เจ้าขาพอดแคสต์ วันนี้ขอเสนอ พ่อแม่ตามใจลูก ลูกเป็นที่รักของพ่อแม่ และยอมแลกได้กับทุกอย่าง แต่หากความรักที่มีกลับกลายเป็นการทำร้ายลูก เพราะไม่ได้สอนให้ลูก รู้จักพึ่งพาตนเอง ไม่รู้จักเรียนรู้ชีวิต ลูกๆก็จะขาดความอดทน และทำอะไรไม่เป็น อนาคตก็คงจะแย่
คุณกำลังฟัง PRD7 Podcast
ณ หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่ง พ่อกับแม่รักลูกชายคนเดียวมาก จนไม่อยากให้เขาต้องลำบากอะไรเลย ลูกชายอยากได้ของเล่น พ่อแม่ก็ซื้อให้ทันที ลูกอยากกินขนม พ่อแม่ก็รีบหามาให้ทันใจ ลูกไม่อยากทำงานบ้าน พ่อแม่ก็ทำแทนให้ทุกอย่าง ทุกคนในหมู่บ้านเห็นแบบนั้นก็อดเป็นห่วงไม่ได้ แต่พ่อกับแม่ก็คิดว่า
ลูกคนเดียวอยากให้เขามีความสุขที่สุด คนเป็นพ่อแบบฉันต้องเลี้ยงลูกให้สบาย
เวลาผ่านไป ลูกชายโตขึ้นเป็นหนุ่ม แต่เขากลับช่วยเหลือตัวเองไม่เป็นเลย ไม่รู้จักทำงาน ไม่รู้จักอดทน เมื่อไปทำงานกับคนอื่น ก็ทำไม่ได้ พอถูกตำหนิหน่อย ก็งอแงเลิกทำทันที จนกระทั่งวันหนึ่ง ครอบครัวเริ่มมีปัญหา พ่อแม่เริ่มแก่ลง ไม่มีแรงทำงานเหมือนเดิม รายได้ก็ลดลงมาก ส่วนลูกชายก็ยังไม่รู้จักช่วยเหลือตัวเองเลย ครอบครัวจึงเริ่มลำบากขึ้นทุกที จนกระทั่งถึงวันที่ยากลำบากที่สุด ลูกชายเดินไปขอข้าวจากเพื่อนบ้าน
สวัสดีครับ มีใครอยู่ข้างในบ้านไหมครับ ผมอยากจะขอข้าวกินหน่อยได้ไหมครับ
แต่เพื่อนบ้านกลับปฏิเสธ พร้อมกับพูดว่า
พ่อแม่เราสอนให้รู้จักพึ่งพาตัวเองตั้งแต่เด็ก ถึงวันนี้เรายังพอมีแรงทำกิน แต่เธอน่ะ กลับไม่ทำอะไรเลย จะโทษใครได้ล่ะ เราว่าเธอกลับไปตั้งใจทำมาหากินด้วยตัวเองเถอะ
คำพูดของเพื่อนบ้านทำให้ลูกชายรู้สึกละอายใจอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เขารู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกระแทกเข้ามาในหัวอย่างจัง เขารีบหันกลับมามองพ่อแม่ที่กำลังนั่งอ่อนแรงอยู่ จึงได้ตระหนักว่า ความรักที่ตามใจเกินไป กลับทำให้เขาไม่มีพลังที่จะยืนด้วยตัวเองเลย ตั้งแต่วันนั้น ลูกชายจึงเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเอง เขาฝึกทำงานบ้าน ฝึกทำสวน แม้จะเหนื่อยมาก แต่ก็ค่อยๆแข็งแรงขึ้น วันหนึ่ง เขาเดินเข้าไปหาพ่อกับแม่ แล้วพูดว่า
ผมไม่อยากเป็นคนที่เอาแต่รับอีกแล้ว ถึงวันนี้พ่อแม่เหนื่อย ผมขอเป็นคนดูแลบ้างนะครับ
พ่อกับแม่ได้ยินดังนั้นก็น้ำตาไหล ด้วยความดีใจ เพราะแม้จะสายไปบ้าง แต่ลูกชายก็ได้เรียนรู้ความจริงของชีวิตแล้ว นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า การรักลูกก็ต้องสอนลูก การตามใจมากเกินไปไม่ใช่ความรักแท้ เพราะจะทำให้ลูกไม่รู้จักพึ่งพาตนเอง แต่การสอนให้ลูกรู้จักอดทน และรับผิดชอบต่างหากเป็นของขวัญที่พ่อแม่มอบให้ลูกได้ดีที่สุด
วันนี้ PRD7 Podcast ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปค่ะ
ติดตามรับฟังรายการต่างๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย ทาง YouTube PRD7 Podcast
และทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ในสังกัดกรมประชาสัมพันธ์
สวทชลบุรี 99.75 เมกะเฮิรตซ์
สวทระยอง 91.75 เมกะเฮิรตซ์
สวทจันทบุรี 90.25 เมกะเฮิรตซ์
สวทตราด 92.75 เมกะเฮิรตซ์
และสวทสระแก้ว 103.25 เมกะเฮิรตซ์
เรื่องดีๆ มีทุกวัน
แค่ฟัง PRD7 Podcast
ติดตามรับฟัง